มรสก,การพราะาจารย์และสวัสดีเพื่อนๆสำเนนทุกคนผมชื่อสำเนนวรบลรพันไพโรธชื่อเล่นชื่อสำเนนท็อปนะครับก็การที่ได้มาบวชอบรมสำเนยนยยุวชนรอบบัตรปีที่5นี้ก็ทําใหช้ชีวิตเปลี่ยนไปได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการตื่นนอนที่เร็วกว่าปกติตื่นนอนก็ประมาณ4ีสี่ ทุกเช้าตื่นนอนมาเสียงหลมงพ่อตาตาก็จะมาปลุกก็ให้ทุกคนเก็บข้าวของเพราะมีทั้งตั้งแต่พับเสื้อพพัพผ้าหมม่มทำอะไรต่างๆกิจวัตรส่วนตัวไปแปรงฟันล้างหน้าพอเสร็จแล้วมาส่ววันธรรมช้านันา่งสมาธิเจริญสมาธิภาวนาต่างๆกันได้น,น้ลุกนะ าถึงเวลาทำความ បងប្អូនអើយមកមើលគ្នា ก็จะมีการรับบุญจะมีบุญทั้งหมด3บุญก็คือบุญอาหารบุญสถานวิมานแล้วก็บุญซักซึ่งในวันนี้ผมได้รับบุญสถานเป็นบุญที่ดีที่พอทำไปแล้วก็จะได้อานิสงส์อย่างมากอย่างเช่นได้ผิวพรรณวังนัทที่ผ่องใส บุญซักนี่ต้องซักให้สะอาดเพื่อได้ให้เพื่อนร่วมสามเณรคนอื่นๆได้ใส่ชุดที่สะอาดครับบุญกุศลที่ได้จากบุญต่างๆก็จะมีแตกต่างกันไปครับ พัตตาหารต้องพิจารณาหารเพื่อมีให้เพื่อให้เกิดบุญกุศลมากขึ้นและไม่ให้เป็นมิยัดโยม ื่นแต่ตีสี่ครึ่งไม่เหมือนอยู่บ้านอยู่บ้านตื่นสายเท่าไหร่ก็ได้ยิ่งช่วงปิดเทอมมิตื่นสายใหญ่เลยก็อยู่นี่ไม่มีทีวีให้ดูไม่มีเกมให้เล่นคนระับอยู่นี่พรอาจารย์ก็เล่าเกี่ยวับธรรมะพูธประวัติให้ฟัง หลอกให้ทำไงให้ฆ่าพระราชาติดยาคือเจ้าอีนั้นกับคุณเมื่อกีอออ้ใช่ไจะได้สมบัติมาอ่าถ้าแต่งงานข้าใม่แต่งคุณไหนเนี่ยเต็ก็คืท้า,ทายก็ไปเป็นผู้หญิงนะไปลดตัวเลยเข้าใจป่ะอันนี้เป็นผังนะสำคัญมากเลยใครจะเปิ่งเปิดรู้เรื่องราวความจริงอย่างนี้เนี่ย ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายของโขควงการนะครับก็ขอให้เพื่อนๆพนพี่พีน้องๆสามเนณรนะครับได้จดจําเรื่องราวที่เราได้ให้กําลังใจกันมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่เป็นธรรมทายาทนะครับคอยตักเตือนที่คอยร่วมมือกันทํารับบุญต่างๆนะครับปีหน้าก็อยากให้เพื่อนๆมาบวชด,ด้วยนะครับก็ขอให้ จดจำเรื่องราวที่ดีเรื่องราวที่ไม่ดีก็ปล่อยวางไปโยนทิง้งมันออกไปก็ได้นะครับก็ขอกราบอนุโมทนาบุญนะครับสาธุ